ของเหลวในเทอร์โมมิเตอร์คืออะไร เทอร์โมมิเตอร์เป็นเครื่องมือสำหรับวัดระดับความร้อนหรืออุณหภูมิ ประดิษฐ์ขึ้นโดยอาศัยหลักการขยายตัวของของเหลวเมื่อได้รับความร้อน และหดตัวเมื่อคลายความร้อนของเหลวที่ใช้บรรจุในกระเปาะแก้วของเทอร์โมมิเตอร์คือปรอทหรือแอลกอฮอล์ที่ผสมที่สีแดงนั่นเอง เมื่อแอลกอฮอล์หรือปรอทได้รับความร้อนจะขยายตัวขึ้นไปตามหลอดแก้วเล็กๆเหนือกระเปาะแก้ว และจะหดตัวลงไปอยู่ในกระเปาะตามเดิมหากอุณหภูมิลดลง ส่วนสาเหตุที่ใช้แอลกอฮอล์หรือปรอทบรรจุลงในเทอร์โมมิเตอร์เพราะของเหลวทั้งสองนี้ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ และไม่เกาะผิวของหลอดแก้ว แต่ถ้าเป็นของเหลวชนิดอื่นเช่น น้ำจะเกาะผิวหลอดแก้ว เมื่อขยายตัวหรือหดตัวจะติดค้างอยู่ในหลอดแก้วไม่ยอมกลับมาที่กระเปาะ ดังนั้นเวลาที่วัดอุณหภูมิจึงควรอ่านเทอร์โมมิเตอร์ให้อยู่ในระดับสายตา ถ้าเป็นเทอร์โมมิเตอร์ชนิดบรรจุด้วยปรอทให้อ่านตัวเลขบริเวณฐานของส่วนนูน ส่วนเทอร์โมมิเตอร์ชนิดแอลกอฮอล์ให้อ่านตัวเลขบริเวณที่เว้าที่สุด เทอร์โมมิเตอร์มีหลายแบบเช่นเทอร์โมมิเตอร์แบบเซลเซียส ค่าที่วัดได้หน่วยเป็นขององศาเซลเซียสหรือ C เทอร์โมมิเตอร์แบบฟาเรนไฮต์ค่าที่วัดได้เป็นองศาฟาเรนไฮต์หรือ F สำหรับประเทศไทยนิยมใช้เทอร์โมมิเตอร์แบบเซลเซียส ขอบคุณครับ